สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสถือว่าพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินปลูกบ้านวิวเขานะครับต้องบอกว่าอยู่ใจกลางแหล่งชุมชนกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งวิวทิวทัศน์เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่นำมาเสนอกัน ก่อนที่เราจะไปดูในรายละเอียดของที่ดินในวันนี้นะครับก็อยากฝากท่านผู้ชมนะฮะเวลาที่ชมคลิปวิดีโอของพวกเรานั้นนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมจำเลขรหัสนะครับหรือว่าเลข EP ที่อยู่มุมทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับในตอนนี้นะฮะ เพื่อเวลาที่ท่านผู้ชมนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันเนี่ยจะได้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะครับซึ่งตอนนี้เราพาท่านผู้ชมเดินทางมานะพาเดินพาชมมานะครับตอนนี้500 กว่าแปลงแล้วนะครับแล้วก็ยังมีที่ยังไม่ได้รีวิวอีกมากมายหลายแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินอำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะฮะหรือจะเป็นนครสวรรค์จังหวัดชัยนาทรวมไปถึงอำเภอบ้านไร่ซึ่งโดดเด่นในเรื่องของวิวภูเขา เอาละครับท่านผู้ชมเรามาดูในรายละเอียดสำหรับที่ดินในวันนี้ดีกว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นที่ดินเหมาะปลูกบ้านนะครับหรือว่าจะทำสวนทำเกษตรทำโคกหนองนานะครับถ้าท่านผู้ชมเบื่อในเรื่องของรถติดแออัดนะครับที่อาศัยอยู่ในตัวกรุงเทพก็ดีนะครับหรือว่าในเมืองใหญ่ๆก็ดีนะครับอยากจะได้ที่ดินสักแปลงหนึ่งแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนสามารถที่จะอยู่อาศัยได้ในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้ารวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตมาถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลตลุกดูนะครับอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะฮะในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นี้ก็เป็นโฉนดครุฑแดงครับถือว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ถือว่าเป็นเอกสารประเภทที่1นะครับถือว่าดีที่สุดแล้วในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะฮะ ที่ดินเนี่ยเนื้อที่เนี่ย8ไร่65 ตารางวาเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นที่ดินที่ สามารถที่จะปลูกบ้านอาศัยนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่สามารถทำการเกษตรได้ซึ่งเสนอขายนะครับในราคาไร่ละ 170,000 บาทเท่านั้นเองนะครับที่ดินสูงจากระดับน้ำทะเลนะฮะอยู่ที่ 60 เมตรซึ่งติดทางสาธารณะถนนคอนกรีตเนี่ยนะครับตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินเนี่ยอยู่ที่ 40 เมตรลงมาจากถนนลาดยางเส้นหลักเนี่ยแค่นิดเดียว 10 เมตรเท่านั้นเองซึ่งเอาละครับท่านผู้ชมเป็นการเปิดตัวพังๆนะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในเรื่องของแนวขอบเขตที่ดินกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงมาดูในเรื่องของรายละเอียดกันต่อครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับจากภาพมุมสูงนะฮะจะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้เลี้ยวลงจากถนนลาดยางเข้าไปประมาณ10 เมตรเท่านั้นเองนะฮะซึ่งทางสาธารณะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้เป็นถนนลาดยางนะครับ ขึ้นหมายเลข 3055 นะครับเขาปัทวีอำเภอลานสักนะครับหรือว่าจะพูดง่ายๆว่าสามารถที่จะวิ่งไปจากอำเภอทับทันเนี่ยแล้วก็วิ่งไปอำเภอลานสักก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะห่างจากเขาปัทวีนะครับท่านผู้ชมวิ่งมาเนี่ยประมาณ2 กิโลเมตรเท่านั้นซึ่งตรงนั้นนะเท่าที่ผมเห็นนะครับก็มีทั้งร้านค้าชุมชนร้านค้าหมู่บ้านแล้วก็มีสถานีอนามัยแล้วก็มีวัดมีอะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมนะถือว่าตลอดสองฝั่งทางที่จะวิ่งมาแปลงที่ดินเนี่ยมีชุมชนไม่เหงานะครับ สามารถที่จะอยู่อาศัยได้จริงอะแหละ นะฮะ เราก็จะเลี้ยวลงนะครับเข้าไปตามทางสาธารณะเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาครับ พอเข้ามานะครับประมาณ10 เมตรเนี่ยก็จะถึงแปลงที่ดินนะครับก็ถามว่าแปลงที่ดินนั้นนะฮะจะมีลักษณะ เป็นสี่เหลี่ยมแนวยาวนิดนึงนะครับแต่ก็เวลาที่ผมมายืนอยู่บริเวณของแปลงที่ดินจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกบางคนอาจจะมองว่าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแต่ผมคิดว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าเนื้อที่เนี่ยมันแค่8 ไร่กับหน้ากว้าง40 เมตรเนี่ยถือว่าเอาอยู่นะฮะ ตลอดแนวความยาวที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับทางสาธารณะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่40 เมตรครับ ซึ่งแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะข้อเสียนะครับจากที่ผมมองเนี่ยก็คือว่าต่ำจากถนนนะครับโดยประมาณเมตรหนึ่งนะฮะแต่สามารถที่จะขุดสระทางด้านหลังนะครับแล้วขึ้นมาถมที่นะครับบริเวณหน้าแปลงสามารถปลูกบ้านอยู่อาศัยได้นะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยยังไม่มีสระนะพูดถึงนะฮะก็อาจจะต้องมาปรับปรุงนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีแผน ทำสวนเกษตรทำโคกหนองนานะครับ แนวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือ ซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 300 เมตร ส่วนท้ายแปลงนะครับจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตก ซึ่งตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็เป็นสาธารณะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะนะครับ สามารถที่จะ ดึงน้ำนะครับ เวลาที่ในช่วงของฤดูกาลที่มีน้ำเนี่ยดึงเข้ามาเติมเต็มสระของเราก็ได้ แต่สระไม่มีนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะต้องขุดสระนะครับ ทางด้านท้ายเนี่ยถือว่ามีทางน้ำสาธารณะทางด้านท้ายละกันนะฮะ เรามาดูในเรื่องของวิวภูเขานะครับ ฝั่งฝ้าเขาตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำหูบอีเก้ง ซึ่งผมสอบถามจากชาวบ้านตรงนี้นะครับ วันนี้ที่ผมมาเจอเนี่ยเขาก็บอกว่ามีงบประมาณนะครับ ที่จะผลักดันให้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ซึ่ง มีวิวทิวทัศน์ที่สวยนะครับ มีน้ำมีเขานะฮะจะอยู่ทางด้านของ ทิศตะวันตกฟากเขาของเราไปในวันนี้นะฮะ ในเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับ ความสะดวกสบายนะครับ ความที่เราที่จะมาใช้ชีวิตอยู่นะครับหลักๆก็ต้องมีน้ำประปาอยู่แล้วนะครับ ไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ต สามารถที่จะไม่ต้องต่อขอขยายกันเลยนะครับ สามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์กันได้เลยนะครับ เพราะว่า ผ่านบริเวณของแปลงที่ดินของเราในวันนี้นะฮะ แปลงที่ดินเนี่ยจะห่างจากตัวเทศบาลนะครับ หรือว่าตลาดร้านค้าอย่างที่ผมบอกไปนะ ประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากตัวเมืองอำเภอทับทันอยู่ที่18 กิโลขอโทษครับ 18 กิโลเมตร หรือว่าจะกลับไปที่ตัวอำเภอหนองฉางนะครับ ก็จะเป็นห้างเทสโก้โลตัสนะครับ จะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ 19 โลเท่านั้นเอง กลับเข้าตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ จะอยู่ที่ 35 กิโลเมตร หรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับ สนใจในที่ดินแปลงนี้เดินทางมาดูนะครับ ก็จะอยู่ที่ 230 กิโล ลักษณะของดินพื้นที่โซนนี้นะครับ ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะฮะ สามารถที่จะตอกบ่อบาดาลได้นะครับ น้ำไม่ท่วม เนี่ยนะฮะ ตามสภาพนะครับ แปลงพื้นที่เนี่ยเป็นทุ่งนานะฮะ เป็นแปลงเป็นทุ่งนานะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะฮะในก็เพิ่งทำการเก็บเกี่ยวไปได้ไม่นานนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะต้องรอฝนนะครับ ที่จะตกภายในเดือน 2 เดือนนี้นะฮะ เดี๋ยวชาวบ้านเขาก็จะเริ่มทำการไถนะฮะ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ท่านผู้ชมก็จะมีบ้านคนอยู่อาศัยหลายหลังนะฮะ ต้องบอกว่าหลายหลังกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ซึ่งเราก็ออกมาจากตัวเขาปัทวีก็ถือว่าไม่ไกล เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะกับท่านผู้ชมที่หาที่ดินปลูกบ้านทำสวนทำเกษตรทำโคกหนองนานะครับ เหมาะอยู่อาศัยนะ แล้วก็ยังได้ในเรื่องของวิวทิวทัศน์ที่สวยนะครับ วิวภูเขา ติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับหรือว่าต้องการในเรื่องของรายละเอียดก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับส่วนวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนยังมีที่ดินฮะรอให้ผมไปรีวิวอีกมากมายหลายแปลงเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดิน อยากจะซื้อสักแปลงหนึ่งก็กดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ